สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคครูกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการติดตั้งเจ้าตัว Dictionary ภาษาไทยนะครับ เข้าไปในตัว macOS ของเรา ซึ่งเจ้าตัว Dictionary ภาษาไทยนี้นะครับ จะช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ MacBook ของเราสามารถแปลภาษานะครับ จากภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาไทยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ ปกติตอนที่เราติดตั้งเจ้าตัว macOS ใหม่ๆ หรือว่าเรามีเครื่อง Mac อยู่นะครับ ทางเจ้า macOS นะครับ ได้ทำการเตรียมนะครับทำการเตรียม Dictionary ไว้ให้ ซึ่งวิธีการในการแปลภาษานะครับ เราสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ โดยการแตะนะครับ ใช้ สาม นิ้วแตะลงไปที่คำภาษาอังกฤษที่เราต้องการแปลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมต้องการแปลคำนี้นะครับ ผมก็สามารถนำเมาส์มาวางที่คำที่ต้องการ จากนั้นกด สาม นิ้วครับ ที่ตัว trackpad เนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวแปลภาษาขึ้นมานะครับ ในรูปแบบของ Dictionary ขึ้นมานั่นเอง แต่คราวนี้ไม่มีภาษาไทยสิใช่ไหมครับ ภาษาไทยทำไมไม่มีเลย ในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการติดตั้งเจ้าตัว Dictionary ภาษาไทย เข้าไปใน macOS ของเรานะครับ จะมีวิธีการยังไงนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มาติดตั้งเจ้าตัว Dictionary นะครับ ภาษาไทยลงไปใน macOS กันนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปในตอนต้นของวิดีโอนะครับ ที่บอกว่าเราสามารถแปลภาษานะครับ หรือว่าหาข้อมูลต่างๆได้ โดยการใช้ สาม นิ้วนะครับ แตะลงไปที่ trackpad นะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ เป็น Dictionary ขึ้นมานะครับ บอกว่าคำนี้คืออะไรนะครับ คราวนี้เมื่อเราต้องการภาษาไทยถูกไหมครับ ต้องการให้แปลเป็นภาษาไทย เราสามารถทำได้ดังนี้ครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดเจ้าตัว Mac Thai Dic นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับ อยู่ด้านล่างใต้คำอธิบายนี้นะครับ ยังไงก็กดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เราทำการดาวน์โหลดนะครับ กดที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิดขึ้นมาเพื่อทำการติดตั้งครับ ถ้าเกิดว่ามี pop-up ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องทำการอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ทางโปรแกรมนะครับ สามารถติดตั้งได้โดยการเข้าไปที่ System Preference นะครับ จากนั้นมาที่ Security ตรงนี้นะครับ ทำการปลดล็อกกุญแจใส่รหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการ Open Anyway นะครับ แล้วก็กด Open ลงไป เราก็จะได้หน้าตาสำหรับติดตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเริ่มทำการติดตั้งนะครับ โดยการกด continue นะครับ continue ไปเลย กด agree นะครับ continue ไปเรื่อยๆเลยครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนตัว location uninstall นะครับ แล้วก็ทำการ install software ลงไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งเจ้าตัว Thai Dictionary เรียบร้อยแล้ว ทำการปิดครับ เราก็เลือกได้ว่าเราจะลบทิ้งที่ถังขยะหรือว่าจะต้องการเก็บไว้นะครับ ผมก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเจ้าตัว Thai Dictionary เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปตั้งค่าให้ Dictionary นะครับ สามารถแปลภาษาไทยได้ครับ โดยการไปที่แอปนะครับ Dic นะครับ Dictionary ตัวนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ เราจะมีเพียงแค่เท่านี้ครับ ที่ตัว Dictionary นะครับ แต่คราวนี้จะมีเพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้ครับ Thai Dictionary นะครับ Thai Dictionary วิธีการตั้งค่าครับ ให้เรามาที่เมนู Dictionary นะครับ มาที่เมนู Preference จากนั้นนะครับให้เรานะครับเลือกว่าเราจะทำการแปลนะครับ ภาษาจากจาก Dictionary ตัวไหนนะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา หาตัวที่เราติดตั้งลงไปก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Thai Dictionary นั่นเอง ผมก็คลิกเข้ามา ตัวไหนที่ไม่ใช้งานนะครับ ผมก็สามารถลบออกได้โดยการแบบนี้ครับ เลือกออกไปเลย ผมเอาแค่สองตัวนะครับ มีของ Oxford แล้วก็ตัวที่ผมได้ทำการติดตั้งลงไปใหม่ จากนั้นก็ทำการปิดได้เลยครับ คราวนี้นะครับ เราทำการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทดลองทำการแปลภาษาครับ โดยการแตะลงไปสามนิ้วเหมือนเดิมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้คำแปลนะครับ Dictionary ที่เป็นภาษาไทยเข้ามาใช้งานแล้วนะครับ ลองดูคำอื่นบ้างครับ เราเลื่อนลงมา มีคำไหนที่เราไม่รู้นะครับ ไม่รู้ความหมายเราสามารถแตะลงไปนะครับ สาม นิ้วปุ๊บลงไปเห็นไหมครับ ก็จะมีคำแปลนะครับที่เป็นภาษาไทย คราวนี้นะครับ เครื่องของท่านใดที่ไม่สามารถแตะ สาม นิ้วแล้วแปลได้นะครับ ต้องมาทำการตั้งค่านิดๆหน่อยๆนะครับ โดยการมาที่ตัว System Preference นะครับ System Preference จากนั้นเรามาที่ Trackpad ครับนะครับ มาที่ Trackpad ตรงนี้นะครับ Lookup and Data Detector เนี่ยตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการเปิดเปิดใช้งานก่อน เราถึงจะสามารถใช้ สาม นิ้วนะครับ ในการแตะลงไปแล้วก็แปลภาษาได้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังมองหาวิธีการแปลภาษานะครับ อย่างง่ายนะครับ โดยใช้แค่ สาม นิ้วของเรานะครับ ในเครื่อง macOS ยังไงก็ลองดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ปรับแต่งค่าตามวิดีโอนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานดูนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ